ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่เชื่อเรื่องราวของปาฏิหาริย์และมีความปรารถนานะคะ ที่อยากจะให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของคนของคุณนะคะ คุณลองดูสิคะว่าอะไรบ้างที่มันจะทำให้ตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิต คุณลองสำรวจใจคุณดูก่อนนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีสภาวะใจแบบไหนนะคะ ถ้าใครนะคะเป็นคนที่มีสภาวะใจเป็นคนขี้โกรธง่าย โมโห ฉุนเฉียว ต่อท้อเอ่อต่อว่านะคะ เป็นคนที่ทุกข์นะคะ เป็นคนที่เอ่อเผลอบ่นกล่นด่าว่าสิ่งต่างๆนานานะคะ หรือว่าเป็นคนที่ เอ่อเป็นคนที่อะไรคะ เป็นคนที่มีความเครียดความกังวล สิ่งเหล่านี้ค่ะนะคะ คุณไม่สามารถที่จะต่อท่อเชื่อมกับจักรวาลได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะจะไม่สามารถทำให้คุณเนี่ยเกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ในชีวิตนะคะ แล้วอะไรล่ะที่เป็นสิ่งสำคัญที่จะสามารถทำให้เรื่องราวปาฏิหาริย์สามารถเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ นั่นก็คือการที่คุณต้องมีอารมณ์ดี มีความสุข ปิติ สนุก ยินดี รื่นเริงนะ เวลาที่คุณเห็นใครเขามีความสุขอะไรนะคะ คุณแสดงความยินดีร่วมกับเขาไปเลย นั่นแสดงว่าคุณกำลังอยู่ในคลื่นพลังงานด้านดีนะคะ เมื่อคุณอยู่ในคลื่นของพลังงานด้านดีจะทำให้คุณน่ะ อยู่ช่องเดียวกับจักรวาล เพราะฉะนั้นจึงทำให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ที่ต้องรักษาใจของเราให้อยู่ในแดนบวกเข้าไว้ คิดดีเข้าไว้ พูดดีเข้าไว้ และทำดีทุกสถานการณ์ แม้ความท้าทายนะคะ ที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ คุณต้องก้าวข้ามผ่านเรื่องราวต่างๆนั้นไปให้ได้ ถ้าคุณเอาชนะความท้าทายต่างๆ ที่กำลังคุณ ที่คุณกำลังเผชิญ หรือที่คุณกำลังได้รับ แล้วคุณก้าวข้ามผ่านเรื่องนั้นไปได้ เรื่องแล้วเรื่องเล่า เรื่องแล้วเรื่องเล่า ความท้าทายนะคะ มันจะค่อยๆทยอยเข้ามาหาเราตลอดเวลา ทำไมชีวิตของพวกเราถึงต้องคอยพบเจอแต่ความท้าทายอยู่เรื่อยๆ เพราะเรามาบนโลกนี้นะคะ เพื่อทดสอบก่อนกลับโลกนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะสิ้นชีวิตจากโลกนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาโลกนี้เพื่อ ทำหน้าที่ของเราทำภารกิจของเราให้สำเร็จนะคะ โดยการเอาชนะความท้าทายหรือการล่อลวงให้ได้ เมื่อไรก็แล้วแต่นะคะ คุณผ่านบททดสอบเหล่านี้ได้ ปาฏิหาริย์ต่างๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างมากมายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าเหตุใดจะเกิดขึ้น จงตั้งจิตให้มั่นนะคะ จงตั้งจิตให้มั่นแล้ว ใช้สตินะคะ ใช้การอธิษฐานแล้วก้าวข้ามผ่านสิ่งนี้ไปให้ได้ ฟังดูเหมือนยากใช่ไหมคะ เพราะมันยากที่จะทำใจได้ แต่จริงๆแล้ว ถ้าเรานะคะเป็นคนที่ควบคุมจิตอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ควบคุมใจตลอดเวลา ไม่ปล่อยให้เผลอ ไม่ปล่อยให้ใจเราตก ไม่ปล่อยให้จิตตก ไม่ปล่อยให้พูดบ่นกลด่า ตัดพ้อต่อว่าสิ่งต่างๆนานานะคะ หรือแม้กระทั่งคนข้างๆตัวเรา ส่วนมากนะคะ คนที่ทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธง่ายโมโหง่ายนะคะ ตัดพ้อต่อว่าเนี่ยคือคนข้างตัวเรานี่เอง ตัวชลินันเองนะคะ เป็นคนที่ตกหลุมพรางอยู่บ่อยๆ ตัวชลินันเองเป็นคนที่ตกหลุมพรางอยู่บ่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะชลินันกำลังพัฒนาตัวเองในด้านนี้อยู่ แล้วก็กำลังตั้งใจที่จะพาตัวเองเนี่ยให้ก้าวข้ามพ้นการล่อลวงต่างๆให้ได้นะคะ เมื่อเกิดความท้าทายใดๆนะคะ ขอให้เรามีสติ การมีสติต้องทำยังไงคะ ใช้กฎเจ็ด สิบเจ็ด วินาทีค่ะ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกอารมณ์ลบ จงรีบพาใจคุณกลับมาให้ได้ ก่อน สิบเจ็ด วินาที เพราะหลังจากนั้นนะคะ จะเป็นพลังทวีคูณ ให้คุณเนี่ยกำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เมื่อตัวเราเนี่ยดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามานะคะ เรื่องเหล่านั้นมันจะเกิดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราค่ะ แล้วยิ่งถ้าคุณนะคะดำดิ่งอารมณ์นั้นลงไปลึกกว่า สิบเจ็ด นาทีวินาทีลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เรื่องเหล่านั้นนะคะ มันจะยิ่งเข้ามาถาโถมในชีวิตของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นจงควบคุมตัวคุณเองนะคะ และรักษาสภาวะใจของคุณนะคะ ต้องสร้างสภาวะใจให้อยู่ในอารมณ์จอยปิติ มีความสุขรื่นเริงยินดีนะคะ แล้วคุณจะได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับชีวิตอยู่เสมอค่ะ เรื่องนี้นะคะฉันนันเคยใช้นะคะ ตอนที่สามีตกบ้าน ควบคุมสภาวะใจตัวเองนะคะ อธิษฐานตลอดเวลา แล้วในที่สุดนะคะ ก็ได้สามีกลับมาค่ะ คุณก็ทำได้นะคะ ชีวิตทุกคนนะคะ จะเจอกับความท้าทายแน่นอน แต่เราต้องผ่านวิกฤตและความท้าทายทุกๆก้าวของชีวิตไปให้ได้นะคะ และเราจะได้รับปาฏิหาริย์ ฉันนายเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยได้รับปาฏิหาริย์ในชีวิตมาแล้ว และรู้ว่าสิ่งนี้มีจริง ถ้าคุณนะคะ ตั้งใจที่จะช่วยตัวคุณเองนะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ปาฏิหาริย์จะอยู่ตรงหน้าของคุณจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยรักค่ะ